ฉ่ำจังเลยน่าเล่นค่ะดู สวัสดีค่ะ papapha นะคะค่ะแชร์สูตรสลามใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะที่เราจะปิด limit การแชร์สูตรสลามค่ะเพราะมันไม่สามารถคอมเมนต์ได้แล้วนะคะคลิปเด็กนะคะเขาไม่ให้ทำแล้วมกรานี้นะเขาให้ทำได้ค่ะไม่ใช่ไม่ให้ทำหรอก เขาให้ทำได้แต่ว่าไม่สามารถคอมเมนต์ได้ไม่ไปแจ้งเตือนไม่อะไรเงี้ยค่ะ papapha ก็เลยตัดปัญหาโดยการที่เราไม่ได้รับแชร์สูตรสลามแล้วนะคะเวลา papapha พูดทีไรลิชชี่จะต้องมาทุกทีเลยสังเกตไหมคะลิชชี่จะมาข้างหลังค่ะเพราะว่าเสียงดังตะเบงออกมาหรือเปล่าลิชชี่ แกล้งลิชชี่ค่ะ ลิชชี่อ้าวหายไปแล้วค่ะ โอเคค่ะเราจะมาดูนะคะแชร์สูตรสลามวันนี้เป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามดูกันเลยค่ะสูตรสลามสวัสดีค่ะหนูชื่อตองนะคะชื่อสูตรน้ำเย็นชุ่มฉ่ำค่ะ ยุคนี้ตอนนี้นะคะสถานการณ์ตอนนี้เหมือนจะหนาวเลยค่ะเช้ามาหนาวไหมคะทุกคนเหมือนจะหนาวนะคะโอเคเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะกาวน้ำใสค่ะกาวน้ำขุ่นน้ำเปล่าสบู่เหลวค่ะแชมพูแป้งที่ไม่ทำให้จับตัวเป็นก้อนเออประมาณนั้นนะคะหนึ่งปื๊ดหนึ่งปื๊ดก็คือแป้งแคร์ปะ เจ๊มาผิดไม่เป็นไรแทนกันได้ค่ะหนึ่งช้อนชาอ่าหนึ่งช้อนโต๊ะตะกร้อหรือฟองน้ำค่ะ papapha ใช้ตะกร้อมือนะคะกลีเซอรีนบอแลกนะคะเดี๋ยวเอามาผสมน้ำอีกทีค่ะสีผสมอาหารสีฟ้าน้ำทะเล อุปกรณ์มีแค่นี้ค่ะถ้าใครอยากดูแล้ววันนี้จะทำและได้กี่คะแนนขอคนละหนึ่งไลค์แล้วตามไปดูกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะใส่กาวน้ำใสสามช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่งสองสาม
ใส่กาวน้ำขุ่นแล้วก็ต่อด้วยกาวน้ำขุ่นสองช้อนโต๊ะค่ะค่อนข้างจะเทยากหน่อยเนาะ
นี่ค่ะหนึ่งแล้วก็สองประมาณนี้
แล้วก็ใส่สบู่เหลวสามช้อนชานะคะ
หนึ่งสองสาม
ใส่น้ำในอุณหภูมิห้องหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
โอเค
ใส่สีฟ้าลงไปนะพี่พาใส่ห้าหยดนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
วันนี้ต้องใส่สีเข้มๆเพื่อจะให้เป็นน้ำทะเลแบบนี้เลยเห็นเปล่าสวยไหมคะ จากนั้นนะคะคนเขาให้เข้ากันค่ะแล้วเดี๋ยวเราพักส่วนกาวเอาไว้สวยใช่ไหม กาวน้ำขุ่นค่ะเขาจะทำให้สีฟ้าไม่ค่อยชัดค่ะเห็นไหม เราพักส่วนกาวไว้เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนน้ำยากันบ้างนะคะใส่น้ำนะคะในอุณหภูมิห้องสองช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่งสอง
แล้วก็ใส่แชมพูสองช้อนโต๊ะนะคะ
หนึ่งสอง
ใช้ตะกร้อหรือฟองน้ำนะคะคนจนกว่าเขาจะเกิดฟองนะคะ เราได้ฟองฟูฟัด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 มาแล้วนะคะน้องบอกให้ตะล่อมนะคะเอาฟองนะคะมาใส่อีกถ้วยหนึ่งค่ะ ตะล่อมตะล่อมเลยจ้าพอข้างล่างนะคะมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่ายังไงอะไม่ใช่เป็นฟองค่ะข้างล่างจะเป็นน้ำน้ำอยู่ค่ะใส่นะได้กี่ช้อนดูสิ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบได้ประมาณสิบช้อนค่ะตรงนี้ก็เป็นน้ำหนัก
น้ำเห็นไหมนี่เป็นน้ำน้ำแต่ถ้าเราเอาไปคนอีกอะค่ะเขาก็จะเกิดฟองขึ้นมาอีกนะคะ เราคนเลยค่ะคนเขาให้เข้ากันเห็นไหมคะมันจะเป็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแบบเย็นคูอะไรอย่างนี้เลยนะ คูคู จากที่มันน้อยๆเตี้ยๆถูกไหมคะเขาก็จะเป็นฟองขึ้นมาแบบฟูฟอดเลย ดูสิได้เยอะขึ้นมาเลยอะ เยอะมากอันนี้คือจะเต็มถ้วยอยู่แล้วเมื่อกี้นี่คืออยู่ก้นๆถ้วยเองนะคะ ด้วยความฟูนะคะของฟองค่ะทำให้ทุกอย่างดูเหมือนเป็นวิปครีมเป็นฟองนมเลยอะ่ะมันเป็นฟองนมสีฟ้านะพอได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยาทำสลามแบบง่ายๆของเรากันคือกลีเซอรีนบอแลกนะคะผสมน้ำจ้าวิธีการก็สุดแสนจะง่ายนะคะเราใส่กลีเซอรีนไปสามช้อนชาค่ะ
หนึ่ง สองสาม
เนื่องจากช้อนนี่คือมันเล็กมากๆเลยนะคะมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะและใส่น้ำไปทั้งหมดเอ่อสิบสองค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เราก็คนเขาให้เข้ากันค่ะจักอร่อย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  เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำอันนี้แปลว่าพาเสียดายเดี๋ยวจะไปขยี้ให้เขาเกิดฟองให้หมดเลยแล้วก็ใส่เข้าไปทีเดียวหมดเลย โอเคเทใส่ให้หมดเลยนะคะฟองเห็นไหมเป็นฟองหมดเลยค่ะไม่เป็นน้ำเลยนะเป็นฟองล้วนๆต้องออกแรงหน่อยนะคะทุกคนคนฟองที่เหลือค่ะนี่จะยิ่งได้เยอะขึ้นมาอีกให้มันเต็มเต็มถ้วยเลยจ้า ได้ฟองนุ่มนิ่มของกาวมาแล้วนะคะเราใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลยค่ะใส่ไปประมาณสักห้าก่อนนะคะ
สองสามสี่ห้า
ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆคนนะคะจนกว่าเขาจะจับตัวเป็นก้อนไปเรื่อยๆค่ะเห็นไหมฟองนุ่มฟูมากแล้วก็ยืดด้วยค่ะน่าเล่นมากเลยน้องบอกอีกว่าใส่น้ำยาทำสลามทีละนิดปอลอสูตรนี้ดีมากเพราะหนูทำขายอยู่ค่ะ โอ้โหขายกี่บาทคะอยากซื้อมากเลยค่ะเห็นไหมทุกคนถ้ามีคนแบบทำแบบนี้มาขายเราก็ซื้อเนี่ย
Okay.
กี่บาทก็ซื้อนะคะเพราะว่าน่าเล่นมากค่ะแต่ว่ามันจะอยู่ได้ประมาณไม่เกินครึ่งวันเดี๋ยวมันก็จะยุบตัวลงค่ะแต่ยังเล่นฟินอยู่เหมือนเดิมนะคะที่ต้องค่อยๆใส่น้ำยาทำสลามลงไปเพราะเขามีส่วนผสมของรักนะคะมันจะทำให้สลามแข็งแล้วก็ไม่ยืดเป็นนุ่มเป็นฟองฟูแบบนี้ค่ะค่อยๆใส่น้ำยาทำสลามลงไปค่ะ หรือจะเอามือลงไปนวดก็ได้นะคะถ้าใครมั่นใจแล้วดูสิคะฟองนุ่มนิ่มมากๆเลย เห็นไหมเป็นสลามฟองนุ่มค่ะชุ่มฉ่ำจังเลยน่าเล่นค่ะ มันฟูมากทุกคนอยากจับแล้วใช่ไหม เธออยากจับตรงไหนของเขาน่ะ ฉันอยากจับสลามของเขาไง ทาดานี่ค่ะเราได้มาแล้วเนื้อดีจริงๆสมกับเอาไว้ทำขายเลยจริงๆนะเป็น papapha papapha ก็ซื้อค่ะนี่มันนุ่มฟูยืดมากเลยอ่ะบีบแล้วก็แบบฟินฟินสุดๆโอ้โห โอ้โห เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยเห็นไหม นี่นะคะสรุปแล้วนะคะพี่พาให้คะแนนน้องอ้าวชื่อน้องอะไรแมวน้องตองพี่พาให้คะแนนน้องตองสิบคะแนนเต็มค่ะเอาไปเลยค่ะน้องตองไม่หักสักนิดสักหน่อยเลยนะคะนะคะคือเนื้อดีมากค่ะดู ยิ่งเล่นยิ่งฟินยิ่งฟินยิ่งมันดู มาเดี๋ยวเราจะมาดูเลยค่ะวันนี้น้องตองถามอะไรพี่พากันบ้างใน คิว แอนด์ เอ ท้ายคลิปนะคะไปดูกันเลยนี่เลยสลามยืดนุ่มฟูสุดๆเลยนะคะวันนี้นะเสร็จค่ะช่วงต่อไปนะคะเป็นช่วง คิว แอนด์ เอ วันนี้น้องตองถามว่าอะไรบ้างมาดูเลยนะคะข้อหนึ่งนะคะ พี่พาหาซื้ออุปกรณ์ทำสลามจากที่ไหนคะโอ้ อ่าถ้าเป็นกาวนะคะเราก็จะซื้อบิ๊กซีโลตัสร้านเครื่องเขียนได้ค่ะถ้าเป็นพวกพวกแชมพูอะไรพวกนี้ซื้อบิ๊กซีโลตัสได้เลยค่ะแต่ถ้าเป็นอย่างนี้คือซื้อร้านขายยาค่ะแต่ถ้าอย่างเงี้ยจะหาซื้อยากหน่อยเราอาจจะสั่งตามเบอร์โทรเนี่ยค่ะสั่งในอินเทอร์เน็ตได้นะคะเขามีแบบส่งเนาะแล้วก็ถ้าพวกถ้วยตวงไม้พายซื้อที่ร้านเบเกอรี่ค่ะแสดงว่าทำสลามหนึ่งคลิปนี่ไปหลายร้านมากอะ ซื้อเยอะหมดเยอะเหมือนกันนะคะแกข้อสองค่ะพี่พารู้จักวง บี เอ็น เค ไหมคะรู้จักค่ะ ตื้อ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  ได้เหรอ papapha ได้จริงหรือเปล่ารู้จักจริงหรือเปล่าเนี่ยโอเคกุกกี้เสียงทายไงดังทั่วบ้านทั่วเมืองใครมั่งไม่รู้จักค่ะรู้จักจ้าดูยืดเห็นไหมยืดให้ดูนี่ แล้วมาถึงคำถาม คำถามที่สามนะคะคำถามสุดท้ายค่ะน้องถามว่าถ้ารู้จักแล้วชอบใครมากที่สุดคะเพราะอะไรคะอืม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 ชอบปันค่ะอ้ายทำไมถึงชอบปันจริงๆแล้วพยายามหาหาคนชอบอยู่เหมือนกันเพราะว่าทุกคนเขาจะมีแบบติ่งใช่ไหมเขาเรียกว่าโอตะอ่ะเขาจะมีโอตะของแต่ละคนโอตะนี่มันสำหรับผู้ชายเท่านั้นไหมเขาถึงเรียกโอตะถ้าเราเป็นผู้หญิงเป็น เอฟ ซี เขาเขาเรียกอะไรอ่ะ
ผู้ชายเรียกโอตาคุ
อ๋อแต่ผู้หญิงเรียกโอตะเหรอผู้หญิงชอบ บี เอ็น เค เรียกอะไร
ผู้หญิงชอบ บี เอ็น เค ส่วนใหญ่เขาเรียกโอตะ
อ้าวเหรอแล้วถ้าผู้ชายชอบ
ผู้ชายส่วนใหญ่ แล้วแต่ว่าจะเอาโอตะหรือโอตาคุ
โอตาคุมีเสียงลือเสียงเราอ้างนะคะทางน้องเกรซทางทางน้องปังปอนนะคะโอตาคุคือเรียกผู้ชายถูกไหม แต่ถ้าเป็นโอตะก็คือฉันก็เป็นโอตะได้เหมือนกัน ก็เรียกได้ไม่ผิดหรือเปล่า มีใครรู้คอมเมนต์เลยนะ เราก็ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวผิดพลาดขึ้นมาน้องจะมาว่าได้นะคะ โอเค ชอบปันค่ะ ตอนที่ชอบปันเพราะ ปันดูเป็นผู้หญิงฉลาดค่ะอ่าดูเป็นผู้หญิงฉลาดแล้วแล้วคนอื่นไม่ฉลาดเหรอเออนั่นน่ะสิพูดอย่างนี้มันหมายความว่ายังไงดูเป็นผู้หญิง friendly เข้ากับคนง่ายอ่าโอเคคล้ายๆปอผ่านนี่แหละ <laughs> ใช่หรือเปล่า ใช่รู้สึกเหมือนแบบไปที่ไหนก็เหมือนเจอปันหมดอะนึกออกไหมเวลานั้นถ้าสมมุติเขาไม่ได้ไปทั้งวงอะเขาจะไปแค่บางส่วนอะตอนนั้นช่วงนั้นก็จะเจอปันเป็นพิเศษ จริงๆเราก็จะชอบหัวหน้าวงนะ แต่คนชอบเยอะแล้วไง จริงๆอะค่ะชอบปันค่ะคำตอบเนาะอ่าหมดแล้วคำถามในวันนี้นะคุณที่ทนอ่านจนจบค่ะโอ้โหนี่ก็มีคนดันร้อยกว่าคนนะร้อยสี่สิบสามกว่าคนนะคะเยอะเหมือนกันเนาะก็ขอบคุณน้องๆมากๆเลยใครอยากแชร์สูตรสลามนะคะ แชร์ได้นะคะ เลิกทำคลิปแชร์สูตรสลามนะคะ ก็ขอบคุณน้องๆที่ติดตามกันมา ห้า ปีแล้วนะคะ ห้า ปีแล้วเดี๋ยวป้าพาจะไปทำอย่างอื่นนะคะ ให้น้องๆช่วยโหวตอะไรต่อไปดีนะ เดี๋ยวจะจะมีคำถามมาให้ถามนะคะ ถ้าเจอก็แวะกดแวะกดโหวตกันด้วยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ